เฮตุดอลเดลาลีซาลีเนาะเลไปโอลิญาเนาะ ที่กมาโอที่ วีตาดตาลา เออเลเบียว่าคันแลเนี่ยก็มือไว้ที่ปก็อยู่ละ เลเด็กข้อที่จะน่านะ ตัวบาดอดบาลาจะน่าล่ะ เด็กก็สู้เด็กก็ตา บาดืบาดอนะ ดีดีซาลาลีไหนนะ ตาแกถอ ถอนฝักยาว เดดี โอ้ก็มีนะนะตัวตาแกเศรษฐกิจพอเพียง ก็ ดีดู ก็โดนเนาะ ก็เปียวตาลอละแล้วอากาศก็แล้วดเดลากาศ ก็โดนตาพุทธเชลลีเนาะ เลเปียวตาลอลาตอดเนาะ สุขเลยมาเนาะ